บทที่ 52 ศัตรูในคราบมิตร ทางกี้เหงียวสถานเฮือกลืมตาขึ้นจากนั้นเผิดข่าวดุจกระดาษ แต่ไม่อาจขยับดิ้นรนแม้แต่น้อย แสดงแน่ชัดจุดที่แขนขามันก็ถูกสยบไว้ ได้ยินดารุณีคลุมหน้าชุดขาวกล่าวว่าผู้แซ่ถังท่านเมื่อตกอยู่ในเงื้อมือนิกายเราสมควรทราบจะมีผลสรุปอย่างไรแต่เราสามารถเปิดหนทางรอดแก่ท่านสายหนึ่งทำกว่านี้ตอนนี้อยู่ที่ใดทางกี้เหงียวพลันขบกรามกล่าวว่าบอกต่อท่านก็ไม่มีประโยชน์นางไม่อยู่ในตึกใหญ่ตระกูลทังแล้วพวกเราทราบแต่สตรีนางนั้นไม่ใช่ทำโกเนียที่พวกท่านฆ่ากลุ่มไปในตอนแรกทางกี้เหงียวงงันวูบกล่าวว่าสตรีนางนั้นไม่ใช่ทำโกเนียที่พวกเราฆ่ากลุ่มไปในตอนแรกหรือพวกท่านทราบได้อย่างไรว่าไม่ใช่คนของพวกเรามีลักษณะอย่างไรพวกเราในเลยไม่ทราบได้ทางกี้เหงียวกล่าวว่าอย่างนั้นประหลาดแท้เบื้องบนชนายบอกต่อเราเอ่ยถึงตอนนี้พลันกล้ำกลืนคำพูดไว้เจ้าลูนี้คลุมหน้าชุดขาวกล่าวว่าท่านแซงเป็นงมงายหรือท่านเองก็ไม่ทราบเรื่องเลย ทางกี้เหงียวหน้าแปลเปลี่ยนจนปั้นยากกล่าวว่าเราเองก็ไม่ทราบเรื่องเพียงทราบว่าเบื้องบนคิดใช้นางเป็นเหยื่อล่อพวกท่านมากวาดล้างพวกท่านให้สิ้นซากในคราเดียวพวกท่านหากไม่เชื่อเราก็อับจนปัญญาแล้วเราเชื่อนี่เป็นแบบฉบับของขบวนการพี่รนโลหิตท่านตอนนี้ท่านบอกต่อเราคนวางแผนครั้งนี้เป็นใครเราจะไปสอหามันทั้งกี้เหงียวหน้าแปลเปลี่ยนไปไม่กล่าวว่าอะไรผู้คลุมหน้าชุดขาวที่ด้านหลังดารุณีชุดขาวผู้หนึ่งสืบเท้าไปยื่นมือตะปบลงบนจุดโกยแจบนไหล่ขวามันรวบนิ้วทั้งห้าบีบเค้นลงทั้งกี้เหงียวแค่นเสียงดังฮะกล่าวว่าเราไม่อาจบอกพวกท่านไม่ต้องเคี่ยวกรำเราต่อให้ฆ่าเราก็ไม่อาจบอกดารุณีคลุมหน้าชุดขาวกล่าวเสียงเย็นชาพวกมันกระทำต่อท่านเช่นนี้ท่านยังจงรักภักดีไม่เสื่อมคลายหรือทางกี้เหงียวร้องดังๆว่าเราไม่อาจไม่จงรักภักดีมารดาชราเราบุตรภรรยาเราสามชีวิตล้วนอยู่ในนครหลวง ลี้เล่งหวงรับฟังจนหน้าแปลเปลี่ยนไป ดารุณีคลุมหน้าชุดขาวตาสาดประกายเย็นเยียบกล่าวว่าที่แท้เป็นเช่นนี้ท่านเกรงว่าขบวนการพี่รุนโลหิตทำร้ายมารดาชราและบุตรภรรยาท่านหรือหากเปลี่ยนเป็นท่านท่านกลัวหรือไม่ดารุณีคลุมหน้าชุดขาวพลันตวัดฝ่ามือตบชาใส่กล่าวเสียงเกลี้ยกล่อมท่านเมื่อพะวงถึงมารดาชราและบุตรภรรยาตอนแรกก็ไม่บังควรทำงานเช่นนี้พวกท่านทั้งครอบครัวเสียชีวิตรวมกันก็ไม่อาจทดแทนสาวกนิกายเราผู้นั้นทั้งขี้เหนียวโลหิตกลบปากกล่าวว่าพวกท่านฆ่าเราเถอะแต่พวกท่านอย่าหมายให้เรา ดารุณีคลุมหน้าชุดขาวตวัดฝ่ามือตบใส่อีกชาติหนึ่งกล่าวว่าเราไม่เชื่อนำมีดแก่เราเล่มหนึ่งผู้คลุมหน้าชุดขาวที่ข้างกายผู้หนึ่งยืนส่งมีดสั้นแวววาวให้เล่มหนึ่งดารุณีคลุมหน้าชุดขาวรับมีดสั้นสืบเท้าคุกคามเข้าหาถังกี้เหนียว ลี้เล่งห่วงถอนใจเบาๆกล่าวว่าโกเนีย อนุญาตข้าพเจ้ากล่าววาจาหรือไม่ ดารุณีคลุมหน้าชุดขาวชะงักเท้ากล่าวว่าลี้เตียวเหียบโปรดบอกมาข้าพเจ้าล้างหูรอรับฟังลี้เล่งห่วงพลันจี้นิ้วปิดสกัดจุดสลบของถังกี้เหนียวกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่มีเจตนาวิงบอนขอไมตรีให้กับมันแต่ข้าพเจ้ารับรู้ความขื่นขมของมันได้สภาพของข้าพเจ้าในตอนแรกก็ละไม้คล้ายมัน หากกระทำได้ขอโกเนียละเว้นชีวิตมันสักคราเจ้าลูนี้คลุมหน้าชุดขาวกล่าวว่าหลีเตเหียบมันเป็นนักบู๊พี่อุรุณโลหิต โกเนียอย่าได้ยึดถือมันเป็นนักบู๊พี่อุรุณโลหิตโปรดยึดถือมันเป็นบุตรของมารดาชราเป็นสามีของสตรีและเป็นบิดาของทารกผู้หนึ่งลี้ไต้เหียบมีคุณธรรมล้ำเลิศนับเป็นวีรบุรุษอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินยังหวังการุณธรรมของลี้ไต้เหียบสามารถกล่อมกล่าวมันให้สองมือมันไม่แปดเปื้อนโลหิตอีกลี้เล่งห่วงกล่าวว่าขอบคุณกัวเนี้ยเขาเจ้าก็ทราบมันบาปหนาสาหัสแต่ชราเยาว์วัยทั้งสามชีวิตหามีความผิดไม่พลางสะบัดฝ่ามือตบคลายจุดแก่ถังกี้เหนียวถังกี้เหนียวฟื้นคืนสติในบัดดลแต่รุณีคลุมหน้าชุดขาวกล่าวเสียงเย็นชาถังกี้เหนียวเราละเว้นชีวิตท่านคราหนึ่งถังกี้เหนียวงงันวูบกล่าวว่าพวกท่านละเว้นชีวิตเราคราหนึ่งหรือ ท่านทราบหรือไม่ว่าเราไฉนละเว้นชีวิตท่านคราหนึ่งเราไม่ทราบเนื่องเพราะเทพพยดาบลี้ไต้เหียบเห็นว่ามารดาชราและบุตรภรรยาของท่านได้ความผิดอื่นๆเราไม่กล่าวมากความแล้วท่านไปเถอะ ผู้คลุมหน้าชุดขาวคนหนึ่งสะบัดฝ่ามือตบใส่แขนขาถังกี้เหนียว จากนั้นปลดปล่อยมันเป็นอิสระถังกี้เหนียวกวาดมองลี้เล่งห่วงแวบหนึ่งไม่กล่าวก็ไรแม้สักคำเดียวกระโดดปราดขึ้นบนหลังคาตึกโลดแล่นจากไป ลี้เล่งห่วงประสานมือต่อดารุณีคุ้มหน้าชุดขาวกล่าวว่าคนเป็นข้าพเจ้าปลดปล่อย ร่องรอยความเป็นตายของเกียงเกียงกวนเนี่ยเป็นภาระของข้าพเจ้าดารุณีคลุมหน้าชุดขาวกล่าวว่าขอบคุณลี้เตเหียบบอกต่อลี้เตเหียบตามความสัตย์นิกายเราส่งคนออกติดตามหาเกียงเกียงแล้วลี้เตเหียบกระทำให้กับนิกายเรามากพอแล้วสมควรวางมือได้มีนำซ้ำเราได้รับคำสั่งจากประมุขนิกายหลังจากเสร็จเรื่องทางด้านนี้ให้เรารีบรุดไปทำงานอีกประการหนึ่งไม่กล้าเสียเวลาสืบไปคิดขออำลาในบัดดลพางย่อกายคารวะเล็กน้อยลี้เล่งห่วงเล็ดเตียจิ้นเอกประสานมือกล่าวว่าขออภัยที่ไม่ส่งโปรดฝากความระลึกถึงท่านประมุขท่านด้วยขอบคุณสองท่าน เราเพิ่งนึกถึงเรื่องหนึ่งกัวกวนนี้ให้เราถ่ายทอดวาจานางรอท่านทั้งสองอยู่ในที่พัก ท่านทั้งสองหลังจากเสร็จเรื่องให้ไปหานางขออำลา กล่าวจบนำขบวนผู้คลุมหน้าชุดขาวหันกายไปมองจนสาวกนิกายเจ็ดสังหารลดเลี้ยวกับมุมตึกลับตาไป เตียจิ้นเอกสันศีรษะกล่าวว่านิกายเจ็ดสังหารบันดาลให้ผู้คนลึกล้ำสุดอย่างคาดจริงๆวุ่นวายเป็นเวลานานเพิ่งทราบว่าที่ถูกฆ่ากุมไปไม่ใช่ทำโกเนียโกเนียเมื่อครูไม่ใช่ประมุขหากแต่เป็นธรรมโกเนีย ลี้เล่งห่วงกล่าวว่านิกายเจ็ดสังหารเป็นหน่วยงานลึกลับหากไม่ใช่ยอดคนที่ภูมิปัญญาล้ำเลิศไม่สามารถปกครองหน่วยงานเช่นนี้ปัญญาของธรรมโกเนียความลึกลับของนิกายเจ็ดสังหารข้าพเจ้านับว่ารับทราบแล้วพวกเราไปกันเถอะกล่าวจบสาวเท้าก้าวเดินเตียจินิกก็สาวเท้าตามติดคนทั้งสองเร่งรุดกลับถึงที่พักของกัวเกียงเกียงประตูห้องปิดแง้มไว้พอผลักประตูออกกัวเกียงเกียงหาอยู่ภายในห้องใหม่ พลันเห็นโคมไฟบนโต๊ะทับกระดาษแผ่นหนึ่งลายมือบนกระดาษวัดเล็กน้อยคราบหมึกยังไม่แห้งสนิทเขียนข้อความว่าความจริงต้องการพบท่านอยู่ร่วมง่ายดายจากลำเค็ญได้พบมิสู้อย่าได้พบขอจากในลักษณะนี้หากมีวาสนาผูกพันภายหน้าย่อมได้พบผ่านทำเหล่งเฮียง ยังมีขอขอบคุณที่ท่านทั้งสองยื่นมือช่วยนิกายเรานิกายเรานับแต่เบื้องสูงจวบถึงเบื้องล่างขอจดจำจารึกซึ้งใจ คนทั้งสองล้วนอ่านดูจนปากอ้าตาค้างตะลึงลานกับที่ในใจลี้เล่งหู บังเกิดความรู้สึกพิสดารชนิดหนึ่งพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง คิดกล่าวก็ไรแต่ไม่ได้กล่าวออกมา เตียจิ้นเอกกลับร้องว่าที่แท้ทำเหลงเฮียงทำกว่านี้คือกัวโกเนีย วุ่นวายเป็นเวลานานเพิ่งทราบว่าปรมุขนิกายเจ็ดสังหารอยู่ข้างกายตลอดเวลามิน่าเล่าลี้เล่งห่วงลดมือลงช้าๆไม่กล่าววาจาเตียจิ้นเอกปรบมือชาติหนึ่งกล่าวอีกว่าที่ถูกฆ่ากลุ่มก็เป็นเกียงเกียงโกเนียพวกเรายึดถือนางเป็นทำเหลงเฮียงทำโกเนียทำเหลงเฮียงทำโกเนียอยู่ข้างกายตลอดเวลาพวกเรากลับยึดถือนางเป็นกัวเกียงเกียงนี่ออกจะพลิกแพลงพิสดารไปแล้วลี้เล่งห่วงฝืนยิ้มกล่าวว่ากับประมุขนิกายเจ็ดสังหารข้าพเจ้านับว่าทำความรู้จักลึกซึ้งอีกขั้นหนึ่งแล้วเตียจิ้นเอกพลันเพ่งตากล่าวว่าหลีเฮียท่านทำร้ายจิตใจผู้อื่นนักจดหมายฉบับนี้แม้สั้นแต่แฝงความรักลึกซึ้งนักลี้เล่งห่วงเพียงฝืนยิ้มไม่กล่าวอะไรเตียจิ้นเอกสันศีรษะทอดถอนใจกล่าวว่าเรื่องราวในโลกประหลาดนักทำเหล่งเฮียงทำกวนเนียเป็นวีรสตรีเลิศพิสดารแต่ผ่านผูกพันรักต่อท่าน แม้ทราบท่านเป็นบุรุษมีภรรยาแม้ทราบท่านไม่อาจมีรักอีกแต่ยังไม่อาจหักห้ามใจตนเองซึ่งความจริงท่านก็เป็นไปเสียได้บุรุษที่ตกแต่งภรรยาหลายนางมีอยู่ดาษดื่นลี้เล่งห่วงกล่าวว่าข้าพเจ้าทราบแต่อี้ฉิวมีน้ำใจต่อข้าพเจ้าอย่างลึกล้ำข้าพเจ้าในเลยรานน้ำใจนางได้หวนนึกถึงตนเองติดตามเรื่องราวของธรรมกนเนี่ยกลับพักเรื่องของโลอีชิวไว้ตอนนี้ไม่ทราบนางถูกโลกิ่งนี้ผู้เป็นบิดานำพาไปที่ใดถึงกับห่วงใยกังวลทั้งละอายเสียใจกล้ำกลืนคำพูดไว้เตียจิ้นเอกคิดกล่าวก็ไรครั้นได้ยินซุ้มเสียงผิดปกติเสียงหนึ่งดังขึ้นที่เบื้องนอกดังนั้นเลิกคิ้วส่งเสียงว่าเป็นสหายท่านใดมาเยือน ได้ยินซุ้มเสียงกังวานเสียงหนึ่งดังว่าขอทำท่านที่นับถือเป็น12เหรียญทองเตียจิ้นเอกหรือไม่ซุ้มเสียงกระทบโสดลี้เล่งห่วงต้องงงงันวูบชิงกล่าวว่าเบื้องนอกเป็นพลิ้วในเมฆาเก่งเหียกะมังได้ยินเสียงอุทานอย่างลิงโลดว่าลี่เหียผู้น้องเก่งหัวจากนั้นบังเกิดซุ้มเสียงกังวานปานระฆังมหึมาเสียงหนึ่งดังว่าเฮียตียังมีเรากิมให้อิด ลี้เล่งห่วงสุดจดหมายทำเล้งเหียงไว้ในอกเสือชักชวนเตียจิ้นเอกดานหน้าไปพอออกจากห้องเห็นพลิ้วในเมฆาเก่งหัวผู้สาเล็กกิมให้อิดยังมีให้ทั้งกูเนียล้วนยืนอยู่กลางลานตึกตาคู่งามของไฮถังปรากฏประกายน้ำตาวาวับมองมายังลี้เล่งห่วงยางละห้อยหดหู ลีเล่ห่วงบังเกิดความรู้สึกพิสดารอีกวูบหนึ่ง ดังนั้นประสานมือกลบเกลื่อนกล่าวว่าให้อิดเหีย กิมให้อิดสืบเท้าก้าวปราดมาก่อนคว้าแขนลีเล่งหัวไว้กล่าวอย่างยิ้มแย้มเฮียตีเราก็คิดถึงท่านแทบตายแล้วโดยเฉพาะให้ทั้งไม่มีวันใดที่ไม่คิดถึงท่าน ลีเล่งห่วงกวาดมองไปยังให้ทั้งน้ำตาคลอหน่วยใบหน้ากลับแดงฉานกล่าวว่าจะได้ฟังให้อิดกอกอกล่าวเหลวไหลที่มันคิดถึงท่านกลับเป็นความจริงผิวในเมฆามีสีหน้าประหลาดพิกลยิ้มพลางกล่าวว่าให้ทั้งปากแข็งแต่ใจอ่อนไม่ว่าอย่างไรตอนนี้เมื่อพบปานความคนึงหาได้รับการชดเชยแล้วให้ทั้งก้มศีรษะลงไม่ส่งเสียงโต้แย้งอีกลีเล่งห่วงถึงกับใจสั่นสะท้านหันเหียหัวเรื่องว่า ใช่แล้วข้าพเจ้าขอแนะนำต่อพวกท่านทั้งสองฝ่ายยิ้มให้อิดชิงกล่าวว่าไม่ต้องแล้วกับ12เหรียญทองเรานับถือมานานพอได้พบก็ถูกชะตาเตียจิ้นเอกกล่าวเสริมขึ้นเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเราไม่ต้องเกรงอกเกรงใจไป หลีเล่งห่วงกล่าวถามว่า ให้อิดกอพวกท่านมาถึงเมืองทางแกติงตั้งแต่เมื่อใด กิมให้อิดกล่าวว่าเมื่อเที่ยงวันนี้พวกเราฟังว่าท่านเข้ามายังเมืองทางแกติงจากนั้นออกจากเมืองไปไม่ทราบเป็นเรื่องราวใดดังนั้นจับจองห้องพักโรงเตรียมตะเตรียมสืบเสาะข้อเท็จจริงเมื่อครู่เห็นเพลิงไหม้จึงรุดเร่งมาพอรุดถึงตึกใหญ่ตระกูลทังก็ชักช้าก้าวหนึ่ง เพียงพบผ่านคนตายไม่พบเห็นคนเป็นหากไม่ใช่พบผ่านประมุขสตรีของนิกายเจ็ดสังหารนางนั้นพวกเรายังไม่ทราบว่าท่านทั้งสองอยู่ที่นี่เตียจิ้นเอกกล่าวว่านั่นไม่ใช่ประมุขนิกายเจ็ดสังหาร กัวโกเนียที่จับจองตึกหลังนี้ จึงเป็นประมุขนิกายเจ็ดสังหารครั้นแล้วบอกเล่าเหตุการณ์ที่พวกตนบุกเข้าตึกใหญ่ตระกูลถังให้ทราบทั้งพาดพิงถึงจดหมายฉบับนั้นแต่เพียงบอกว่ากัวเกียงเกียงเปิดเผยศักดิ์ศรีแท้จริงหาได้เอ่ยถึงประการอื่นไม่ พลิ้วในเมฆารับฟังจนหน้าแปลเปลี่ยนตลอดเวลารอจนเตียจิ้นเอกเล่าจบจึงฝืนยิ้มกล่าวว่าที่แท้เป็นเช่นนี้ความเสียหายของตึกใหญ่ตระกูลถังคงสร้างความกระทบกระเทือนแก่ขบวนการพิอรุณโลหิตอย่างใหญ่หลวงในระยะเวลาอันสั้นเกรงว่าพวกมันไม่กล้าปรากฏขึ้นในยุทธจักรแล้วเตียจิ้นเอกกล่าวว่าพวกมันทางที่ประเสริฐจะได้มาไม่เช่นนั้นมาคนหนึ่งฆ่าคนหนึ่งมาสองคนฆ่าคู่หนึ่งพลิ้วในเมฆากล่าวอย่างยิ้มแย้มนั่นเป็นเรื่องของภายหน้าวันนี้พวกเรายากนักที่มีโอกาสพบปานสมควรเฉลิมฉลองสักราข้าพเจ้าจะไปจัดหาสุราอาหารพวกเราดื่มสักสองจอกเป็นอย่างไรกิมให้เหยียดโหร้องว่าวิเศษแท้ที่เราชมชอบฟังที่สุดเป็นคำนี้รีบไป เก่งหัวไม่เสียทีที่ฉายาพลิ้วในเมฆาเพิ่งรับคำคำหนึ่งคนก็จากไปโดยไร้ร่องรอยพลิ้วในเมฆาโลดแล่นดุจเหินบินเงือจะเดียววิ่งตะเบิงออกจากเมืองทังแก่ติ่งหยุดยั้งที่ริมดงไม้แห่งหนึ่งกล่าวเสียงเย็นชาพวกท่านล้วนอยู่ที่นี่หรือในดงไม้ปรากฏเงาร่างสามสายพลิ้วออกมาเป็นถังกี้เหนียวและคนชุดดำอีกสองคน ถังกี้เหนียวหน้าเผือดขาวขบกรามกล่าวว่าเก่งหัวความเพียรพยายามทั้งมวลของเราล้วนถูกทำลายในเงื้อมือเจ้าเจ้ามีคำพูดใดจะกล่าว ผิวในเมฆากล่าวว่าถังกี้เหนียวท่านสมควรทำความเข้าใจเราหยิบยืมสถานที่ของท่านดำเนินแผนทำงานให้กับขบวนการพี่รุนโลหิตทางกี้เหนียวแค่นหัวรอกล่าวว่าเจ้ากระทำได้ประเสริฐพันยื่นมือขวาปกเสื้อผิวในเมฆากล่าวว่าเจ้าติดตามเรากลับนครหลวงไปพบหัวหน้าใหญ่เถอะมีคำพูดใดรอจนพบผ่านหัวหน้าใหญ่แล้วค่อยว่ากล่าวกันผิวในเมฆากระชากเสียงว่าทางกี้เหนียวท่านกล้าเสียงมารยาทต่อเราหรือ มันยกมือขึ้นคนชุดดำทั้งสองพลันสะอึกถึงข้างกายมัน ผิวในเมฆาลดมือลงแค่นหัวร่อกล่าวว่าที่แท้ท่านถือดีในพวกมากผู้แซ่ถังท่านสมควรทำความเข้าใจให้เราติดตามท่านขึ้นสู่นครหลวงหาบังเกิดประโยชน์ใดต่อท่านไหม ทางกี้เหนียวกล่าวว่าที่ดำเนินแผนผิดพลาดหาใช่เราเราหากลัวไม่ที่ดำเนินแผนผิดพลาดคือเราแต่ที่บอกต่อผู้อื่นว่ามารดาชราและบุตรภรรยาตกอยู่ในนครหลวงกระดีคางขอความเมตตาจากผู้คนหาใช่เราไหมทางกี้เหนียวหน้าแปลเปลี่ยนไปกล่าวว่าแต่เรายังไม่ได้เปิดโปงท่านต่อฝ่ายตรงข้ามหากเปิดโปงเราคนในครอบครัวท่านอย่าหมายมีชีวิตรอดสืบไปทางกี้เหนียวไม่กล้าอาละวาดสืบไปขบกรามกล่าวว่าเก่งหัวนับว่าท่านร้ายกาจ ทางกี้เหนียวพวกเราตกลงแลกเปลี่ยนเงื่อนไขกันสักคราเป็นไรท่านมีเงื่อนไขใด จบบทที่52